จอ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  อี พี ที่ยี่สิบเก้าเดี๋ยวข่อยลืมบ่แม่นหยังดอกพี่น้องเอ้ยมาถึง อี พี ที่ยี่สิบเก้าเนาะ เออถึง อี พี ที่อยากไปเมืองนอกตอนนี้ก็ยังอยู่บาฮาเรนมวนกุ๊บอืมพอมาถึงตรงนี้เนาะการอยู่กับรวมคนอ่าการใช้ชีวิตยังไงในการอยู่กับคนเราสาวผู้ไทยใช้ชีวิตแบบไหนยังไงจะจะพูดให้ฟังนะคะในคลิปนี้อ่า อี พี นี้ อี พี ที่ยี่สิบเก้าเราทำแบบไหนเราก็ทำตัวแบบสบายๆเป็นตัวของตัวเองพลังบวกให้กับเด็กๆน้องๆเพราะเราอายุเยอะกว่าเขาก็เราก็ให้เกียรติ ให้น้องๆให้เกียรติกันทุกคนนะให้เกียรติแก่ การใช้ชีวิตของแต่ละคนให้พลังบวกให้กำลังใจ สำคัญที่สุดการทำงานอยู่เมืองนอกและก็ทำงานไกลบ้านไกลเมืองสำคัญที่สุดให้กำลังใจซึ่งกันและกัน ดูแลซึ่งกันและกันยามเจ็บยามไข้ยามป่วยยาม ทุกข์ยามยากนี่แหละจ้าการอยู่เมืองนอกอืมเพราะเราดูแลตัวเองดูแลตัวเราเองอืมพูดถึงตอนที่มาอยู่ที่นี่ก็เจอเยอะแยะนะคะทำงานงานน่ะไม่ได้มีปัญหานะคะการทำงานไม่ได้มีปัญหาอะไรไม่ได้มีปัญหาเพื่อนร่วมงานก็ไม่ได้มีปัญหาแต่จะพูดให้ฟังว่าการไปอยู่กับคนหมู่เยอะเนี่ยมันมียังไงอะไรมีหมดล่ะค่ะ มีมีมีทุกที่ ที่ไปทำงานเมืองนอกเห็นทุกที่เจอ เจอถ้าอยู่คนกับคนหลายคนน่ะจะเจอแบบไหนนึง บางทีคนพนักงานน่ะเขามาใหม่อย่างเงี้ยเขาก็มีร้องไห้บ้างเขารับงานแบบนี้ไม่ได้เพราะงานมันเยอะมากไม่พักไหมพักได้แค่ชั่วโมงอะไรประมาณตอนทานข้าวถ้าไม่มีลูกค้าแล้วก็เออได้พักได้หายใจอะไรอย่างเงี้ย แต่บางคนเขาไม่เคยทำงานแบบนี้มาก่อนพอไปเสร็จปุ๊บ ก็แค่วันหนึ่ง วันที่สองมาเอาแล้วร้องห่มร้องไห้คิดถึงบ้านก็มีค่ะ คิดถึงบ้านโอ้อยากกลับบ้านเด้ทำงานงานแบบนี้งานแบบนี้ค่อยทำไม่ได้ก็มีค่ะรับไม่ได้ก็มีเพราะเขาว่างานมันเยอะเกิน แต่เขาบอกว่าเงินเดือนมันน้อยเขาว่าอย่างนี้แต่เราก็ว่ามันไม่ได้ ไม่ได้หนักหนาสาหัสสำหรับเราเพราะว่าเราเคยทำไร่ทำนามาก่อนพ่อแม่เคยพาทุกข์พาลำบากโอ้ยกว่านี้ก็เยอะแล้วแต่เรารับได้เสมอเราไม่ได้มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องนี้ แต่มีค่ะเด็กๆมาใหม่หลายๆคนร้องห่มร้องไห้อยากกลับบ้านก็มีค่ะที่บาเรนน่ะอยากกลับบ้าน อืมคิดถึงพ่อคิดถึงแม่ แต่เป็นห่วงหนี้สินมีหมดจ้ะไปทำงานอ่ะ เออ บางคนก็มีหนี้สินที่ต้องใช้ต้องจ่ายดูแลพ่อดูแลแม่ เหมือนกัน ทุกที่จ้ะ สาวผู้ไทยก็เหมือนกัน แต่เราก็อาจจะมีน้อยกว่าเขา เราอาจจะดูแลน้อยกว่าพวกเขาอะไรประมาณนี้เนาะตอนนั้นสาวผู้ไทยก็ดูแลลูกชายอยู่นะลูกชายก็ ดูแลอยู่แต่เขาโตแล้วอะไรประมาณนี้ที่ที่เรา รู้ว่า ยังไงเด็กเด็กเนาะกว่าเขาจะโตขึ้นมาได้มันมีบ้างแหละการเลี้ยงลูกอะเกเรบ้างอะไรบ้างขนาดเรายังเกเรเลย <laughs> นับภาษาอะไรเรายังดื้อเลยทำไม เด็กๆเขาก็เหมือนกันละค่ะกว่าเขาจะโตมาอะไรอย่างเงี้ยมันก็ถือว่าเป็นประสบการณ์ชีวิตการเรียนรู้ของเขาของเราด้วย ไม่เป็นไรจ้ะสาวผู้ไทยไม่ได้เป็นคนคิดมากอะไรมากมายแบบนี้ สาวผู้ไทยก็เลี้ยงลูกชายลูกชายเดี่ยวเหมือนกันค่ะตอนนั้นโสด โสดก็ดีไปไสก็ได้อืมแต่ไม่ห่วงมากเท่าไหร่จ้ะเพราะว่าก็มีพี่ชายดูแลอยู่แล้วก็ลูกชายก็เริ่มโตแล้วเป็นหนุ่มแล้วเฟี้ยวเชียวค่ะลูกชายก็ไม่ได้ธรรมดาค่ะ ได้เชื้อแม่มาเต็มๆ <laughs> ดื้อ แต่ ไม่ถอย มีเหตุผลในความดื้อ <laughs> ไม่เป็นไรมันก็ถือบทเรียนเป็นบทเรียนชีวิตทั้งนั้นทุกคนมีย่อมมี ผิดพลาด การเรียนรู้แก้ปัญหา ความล่ม เหลวความล้มเหลว การขึ้นการลงมันเป็นบทเรียน ทั้งนั้นถ้าไม่มีบทเรียนก็ไม่สามารถก้าวเดินไปก้าวที่สองแม่นบ่จ้า นี่ล่ะมันก็ไม่ก้าวไปถึงฝั่งฝัน มันต้องมีบทเรียนสาวผู้ไทยไม่ได้มีปัญหาอะไรมากมายในเรื่องนี้แต่เราต้องดูแลตัวเองแค่นั้นเองในการไปทำงานเมืองนอกไอ้อยู่เมืองไทยไม่มีปัญหาอะไรหรอกไอ้เราอยู่เมืองนอกนี่เราต้องดูแลตัวเองถ้าเราไม่รักเราถ้าเราไม่รักตัวเองแล้วใครจะมารัก เพราะว่าสาวผู้ไทยไม่ได้มีห่วงอะไรมากมายก็ห่วงแต่สมัยนั้นก็ห่วงลูกชาย แต่พ่อแม่เนี่ยเขาไป สู่สวรรค์แล้วเขาไม่ห่วงเราแล้วเขามีแต่ยืนมองเรา เดินทางสู่เป้าหมายความสำเร็จแค่นั้นเอง เขาคงจะภูมิใจในตัว ลูกสาว <laughs> คิดว่าแม่นบอ พ่อแม่ลูกนุ่นตั้งเทลืออยู่ แล้วทีเนี้ยอ้าวพอวกมาถึง อี พี นี้เนาะสุเจ้า มีอ่ะเพื่อนๆมาใหม่อะไรประมาณนี้เขาก็คิดถึงบ้านก็มีร้องห่มร้องไห้แล้วก็ปลอบใจไปอะไรประมาณนี้ มันก็มีหมดละค่ะลักเล็กขโมยน้อยจุกจุกจิกจิกการรวมกันอยู่ คนหมู่เยอะหมู่มาก เออมีหมดอืม การแข่งแย่งชิงดีชิงเด่นกันมีหมด <laughs> การอิจฉาซึ่งกันและกันมีหมด แต่เราปล่อยผ่าน เออ แต่เราปล่อยผ่าน แต่ข่อยบ่ได้กัดแขวใส่ผู้ใดกดกวดเด้อข่อยปล่อยผ่านอย่างเดียวจ้า ผ่านมาก็ผ่านไป ผ่านมาก็ผ่านไปข่อยคิดแบบนี้ เข้าซ้ายออกขวา เข้าขวาออกซ้าย คิดบวกไง <laughs> พลังบวกมันมีอยู่จริง นี่แหละจ้า ประมาณนี้ ก็อยู่ได้สองปีอะทำงานตรงเนี้ย อยู่ได้สองปี อันนี้พูดถึงไทม์ไลน์การทำงานนะคะ ล้วนๆ แต่ละ อี พี นี่ พูดถึงไทม์ไลน์การทำงานก่อนค่ะ เดี๋ยวไทม์ไลน์อีกนะ มีไทม์ไลน์อีกเยอะจ้า การเดินทางไปเมืองนอก เดี๋ยวจะพูด อี พี ต่อๆไป ต่อตอนนี้คือไทม์ไลน์การทำงานก่อนจ้า นี่แหละจ้า การทำงานนี้ถือว่าประสบการณ์ชีวิตในที่บาเรนนี่เยอะมากจ้า หนึ่ง ได้เรียนรู้การแว็กขน <laughs> ได้เรียนรู้การทำเล็บ ได้เรียนรู้การนวดสปา ได้เรียนรู้การนวดโมร็อกโกบัต นี่ประมาณนี้จ้ะ ได้เรียนรู้ก็มีให้ได้ศึกษาหาความรู้เยอะแยะมากมายในที่ตรงนี้ก็ขอบคุณค่ะ แต่มันก็มีหมดทุกที่เนาะ มันเป็นกฎระเบียบของอ่าการทำงานในแต่ละที่ของแต่ละสถานสถานที่การทำงานในแต่ละหน่วยงานมันมีทุกที่จ้า แล้วแต่เขาจะวางกฎแบบไหนแบบไหนแบบไหน พูดถึงเนี่ยที่ไม่ชอบก็คือการมีกฎ เราเนี่ยไม่ชอบกฎระเบียบ เราเป็นคนที่ private เราเป็นคน private เราเป็นคนให้เกียรติการอ่าให้เกียรติการตัดสินใจของแต่ละคน เราไม่ใช่ทหารน่ะ เราจะมาตั้งกฎตั้งระเบียบนี่นี่คือไม่ชอบอย่างเดียว คือการตั้งกฎตั้งเกณฑ์ตั้งระเบียบให้มนุษย์ข่อยบ่มัก ไม่งั้นข่อยก็ไปสอบทหารข่อยไปเฮียนอยู่กฎระเบียบเป็นตำรวจตำนายไปแล้ว เป็นทำงานอยู่กับหน่วยแบบนี้แล้วถ้าค่อยชอบนะค่อยไม่ชอบ ค่อยไม่เป็นคนไม่ชอบแค่นั้นเอง แค่นี้เองอยู่ในใจนะเป็นคนไม่ชอบกฎระเบียบเยอะแยะมากมาย ไม่ชอบให้ใครมาตั้งกฎให้ตัวเอง ไม่ชอบให้ตัวเองเนี่ยไปตั้งกฎให้คนอื่น เราเป็นตัวของตัวเองและเราก็ต้องการให้คนคนนั้นเป็นตัวของเขา ประมาณนี้จ้ะข่อยเป็นคนบ่บังคับจิตใจคน นิสัยค่อยเป็นคนไม่บังคับจิตใจคน เป็นคนให้เกียรติการตัดสินใจของคนของมนุษย์ แค่นั้นเอง ความคิดของข่อยในการไปทำงานบาเรน ก็อยู่ได้ทำงานก็สนุกสนานเฮฮาปาร์ตี้ไปอะไรจบ ทีนี้ อยู่สองปี ไม่ต่อสัญญา ไม่ต่อแท็ก ไม่ต่อ แต่ไปทำงานที่อื่น ไปทำงานที่โรงแรมอื่น ต่อไปจ้า อยากหาประสบการณ์ไง เข้าใจไหมคะ อยากเดินทางหาประสบการณ์ ถึงอยากไปที่อื่น ถ้าเราอยู่แต่ที่เดิมๆ มันก็ไม่ได้เห็นอะไรแปลกๆใหม่ๆที่ไหนที่อื่นอะไรประมาณนี้ความคิด ตอนนั้นโสดและดีไปไหนก็ได้ไงจ้า ความคิดเป็นแบบนี้ <laughs> ถึงไม่เอาถึงไม่แต่งงานอ่ะ ตอนนั้นอ่ะทำงานอยู่เมืองนอกเมืองนาน่ะทำไมไม่แต่งงานเป็นหลักเป็นแหล่ง ก็บ่อยากมีสามี ยังไม่อยากมีครอบครัวยังไม่อยากมีสามี อยากเป็นโสด ไปไสก็ได้ไงจ้า ถึงชอบชีวิตโสดตอนนั้น โอ้โสดหลายปีจ้า ไม่ได้แต่งงานไม่ได้จดทะเบียนอะไรกับใครใหม่อีกเลย ผู้บ่าวนี่ กุ๊บทีบ จบต่อ อี พี หน้า <laughs> จบจบเดี๋ยวมัน เดี๋ยวซุมเจ้าสิเบื่อข่อย เฮ้ดัว